ทุกคนครับ ผมมีข่าวดีจะมาบอกก็คือ ตอนนี้ตัวละครที่ท่านผู้ชมเฝ้ารอการมาของมันที่ท่านผู้ชมรอคอยกันอย่างมาก ซึ่งเป็นตัวละครที่นานมากเลยครับ ที่ไม่มีการอัปเดตนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังจะมีการอัปเดตเกิดขึ้น ซึ่งตัวนั้นเป็นตัวอะไรให้ทายครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตัวนั้นก็คือ Pato 10นั่นเองนะครับแม่ Pato ตัวสุดท้ายที่ยังไม่เข้ามานะครับ ก็คือ Pato 10นะ ตอนนี้ก็กำลังจะมาเร็วๆดีครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ครับ ก็ต้องรอการมาของมันนั่นเองนะ แล้วส่วน Pato 10เนี่ย ผมบอกไว้ก่อนว่า จะเป็นตัวที่ออกในซีรีส์ผมแน่นอน ในซีรีส์เทพเจ้า Pato vs ตัวร้าย EP ที่ 5 นะครับ มันมาแน่นอนนะ Pato 4เนี่ย โอเค เอ้ย Pato 10สิโอเค ก็สำหรับ Pato 10เนี่ย ก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ก็ต้องรอการมาของมันเนาะว่ามันจะมาตอนไหนครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม